ลูกชายของโก๊ะตี๋อารามบอยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกชื่อดังที่หลายคนรู้จักกันสำหรับโก๊ะตี๋อารามบอยหรือนายเจริญพรอ่อนละไม้ซึ่งถ้าใครได้ติดตามจะรู้ดีว่าโก๊ะตี๋นั้นเข้าสู่เส้นทางสายตลกมาตั้งแต่เด็กๆเป็นนักแสดงชาวจังหวัดอ่างทองจุดเด่นคือรูปร่างอ้วนและเหมือนเด็กแทนตัวเองว่าหนูมีผลงานการแสดงหลายด้านทั้งตลกภาพยนตร์และก็ละครโก๊ะตี๋ในวัยเด็กมีผลการเรียนที่ดีมากเรียนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่โรงเรียนโพจิตดามณีจังหวัดอ่างทองแต่ด้วยความเกเรตามเพื่อนจึงไม่ได้สอบและนี่ออกจากบ้านไปอยู่กับคณะลิเกอยู่พักหนึ่งก่อนจะไปช่วยพี่สาวขายผักที่พิจิตรและได้ร้องลิเกขายผักจนมีคนแนะนำให้ไปหาพระที่เป็นที่นับถือของนักร้องนักแสดงเพื่อให้ช่วยเหลือโก๊ะตี๋ก็เริ่มเข้าสู่วงการเมื่ออายุประมาณ 13-14 ปีโดยเข้าร่วมกับคณะตลกเอ็ดดี้ผีน่ารักตอนนั้นใช้ชื่อในการแสดงว่าโก๊ะตี๋ผีน่ารักเพราะไว้ผมโก๊ะเปลี่ยนชื่อเป็นโก๊ะตี๋อารามบอยภายหลังหลังจากมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องโก๊ะตี๋วีรบุรุษอารามบอยและแยกออกมาตั้งคณะตลกของตัวเองส่วนเรื่องราวความรักนั้นถ้าใครได้ติดตามคงจะรู้ดีว่าโก๊ะตี๋นี้มีแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีมากๆมีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆและทั้งคู่เองก็รักและดูแลกันมาเป็นอย่างดีมีเวลาว่างก็จะพากันไปเที่ยวตลอดแต่แล้วโก๊ะตี๋ก็ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์เพราะว่าออกมาเผยว่ามีลูกแล้วเป็นลูกชายซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งจะออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยลูกชายของโก๊ะตี๋นั้นมีชื่อว่าน้องโอมแต่ความเป็นจริงแล้วน้องโอมไม่ใช่ลูกแท้ๆนะคะเรื่องนี้โก๊ะตี๋ได้เคยพาลูกชายมาร่วมพูดคุยในรายการเรื่องลับมากที่บุ๋มปนัดดาเป็นพิธีกรโดยโก๊ะตี๋ก็ได้เล่าความจริงแล้วว่าน้องโอมนั้นเป็นลูกของผู้จัดการกับแฟนสาวแต่ว่าทั้งผู้จัดการตอนนั้นไม่มีความพร้อมที่จะมีลูกโก๊ะตี๋ก็เลยขอน้องโอมมาโดยขอให้แฟนสาวของผู้จัดการช่วยอุ้มท้องให้หน่อย9 เดือนแล้วในวันที่น้องโอมลืมตามาดูโลกนั้นโก๊ะตี๋ก็ได้เซ็นรับเป็นลูกเลยที่โรงพยาบาลโดยให้ใช้นามสกุลของตัวเองก็คืออวยพรอ่อนละไม้คล้ายกับชื่อของตัวเองเจริญพรอ่อนละไม้นั่นเองแหละค่ะซึ่งที่ผ่านมาโก๊ะตี๋ก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องโอมมาเป็นอย่างดีส่งเสียเล่าเรียนจนตอนนี้น้องโอมเองก็เริ่มโตเป็นหนุ่มและก็ยังมีความกตัญญูมากๆทั้งรักและเคารพโก๊ะตี๋ตลอดเวลาเหมือนเป็นพ่อแท้ๆเลยก็ว่าได้แต่ทั้งนี้น้องโอมก็รู้ดีนะคะว่าใครคือพ่อและแม่ของตัวเองไม่ได้ปิดบังอะไรที่ผ่านมานั้นน้องโอมทำให้โก๊ะตี๋มีความสุขมากๆเพราะว่าโก๊ะตี๋นั้นเป็นคนที่รักเด็กและตัวเองก็ไม่สามารถจะมีลูกได้ด้วยหากถามถึงตัวเองจะเป็นอะไรไปมรดกบางส่วนก็ยังคงยกให้น้องโอมอีกด้วยดีจริงๆเลยล่ะค่ะ